มาละจ้า ปลาช่อนนึ่งสมุนไพรแซ่บๆ กินกับแจ่วพริกดิบค่ะ เบิ่งค่ะ แจ่ว โอ้ย เป็นตาแซ่บตานัว นี่ส่วนหัวของปลาช่อนค่ะ ปลาช่อนหรือว่าคนอีสานเขาเอิ้นว่าปลาข่อนะคะพี่น้อง ไปตลาดมาได้มาโตหนึ่งค่ะ เขาบั้งไว้ ก็เลยว่า เออ เอามาเฮ็ดเป็นปลาช่อน แล้วก็ใส่สมุนไพรค่ะ เป็นเครื่องแกงทั้งหมดเลย ก็สินึ่งกินกับผักค่ะ มีหลายอย่างเลย เดี๋ยวมาซิมเบิ่งค่ะว่าเนื้อมันสิเป็นจั่งใด นี่ค่ะ โอ้ย เนื้อขาวจั๊วะเลยค่ะ เนี่ยก็จิ้มกินกับน้ำพริกค่ะ เอ้ย แต่แซ่บคักนะ โอ้ย แซ่บค่ะพี่น้อง ซิมแล้วแซ่บแฮง นี่ก็กินกับดอกแคค่ะ ดอกแคนึ่งนี่มันสิออกหวานๆ เด้อค่ะ บ่ขมดอก หวานดีค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อ ผู้ใดอยากกินนำ ปลานึ่งนี่ของมักเลยค่ะ มาเด้อ วิธีการเฮ็ดก็สิลงไว้ในหน้าโพสต์เด้อค่ะ